สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับ วันนี้ ก็จะมาพามาชมพริกไทยวงบ่อนะมาอัปเดตมีคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นตอนมันออกลูกนะครับตอนเขาติดลูกนะครับจะดกไหมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ ช่วงนี้ก็ กำลังติดลูกกันเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้พ่นปุ๋ยพ่น แคลเซียมโบรอนอะไรเลยนะครับ ก็ใช้แต่ปุ๋ย ขี้ไก่นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ นี่ก็เล้าไก่อยู่ติดติดกันนี่แหละนะครับไก่ก็มาเดินเขี่ยหาอาหารอยู่ตามโคลนพื้นเขาเนี่ย นี่โคลน โคลนบ่อนะครับบ่อ ความสูงของ บ่อก็ประมาณนี้นะครับ หลายท่านที่ดูประจำก็ เคยเห็นแล้วล่ะนะครับบ่อนี้นะครับ นี่ต้นเดียวนะครับเป็นต้นเดียวเลยนะครับ เป็น กิ่งแขนงนะครับ กิ่งตอนนะครับกิ่งปักชำกิ่งตอนนั่นแหละนะครับ ตอนเอามา ก็มาปลูก ใส่บ่อ ก็ได้เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดูความใหญ่ของพุ่มของทรงพุ่มเขานะครับ แตกออกเรื่อยๆนะครับแตกออกเรื่อยๆเลยนะครับ และตัวนี้นะครับถ้าตอนกิ่งหรือว่าเอาไปปักชำนะครับ เขาก็จะได้เป็นอ่า เป็นต้นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ากิ่งที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะไม่ไม่มีไหลนะครับเพราะว่าเป็นกิ่งแขนงเป็นกิ่งที่อ่า ออกผลผลิตนะครับ ต้นที่จะแตกทรงพุ่มแบบนี้นะครับต้องเป็นกิ่งที่ ให้ผลผลิตที่เคยให้ผลผลิตแบบนี้นะครับ เวลาเราตอนหรือว่าเอาไปปักชำนะครับก็จะเกิดแตกแขนงออกแบบนี้นะครับเขาจะไม่เป็นอ่า ไม่เป็นเถายาวนะครับไม่เลื้อยนะครับ เขาจะอยู่แบบนี้ ให้ดูผลนะครับ ปลูกแบบบ้านๆเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ก็จะมีบางฝักนะครับที่ เป็นฟันหลอครับ ก็คือ ขออภัยครับ ก็ไม่ได้ พ่นปุ๋ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ไม่พ่น แคลเซียมโบรอนด้วยนะ เพราะว่าหลักๆก็จะไป พ่นแต่ทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนต้นพริกไทยนี่ก็เลี้ยงตามมีตามเกิดเลยครับ ตัวที่ปลูกด้วยไหลก็เขาก็ขึ้นค้างปกตินะครับ และตัวที่ปลูก ใช้ท่อ พี วี ซี เป็นเสา นะครับผมไม่ได้ ไปมัดขึ้น เสานะครับถ้ามัดขึ้นเสาเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบดีเลยนะครับ ท่อ พี วี ซี ก็ยังคงแข็งแรงปกติอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้มัดเขาก็เลื้อยลงดิน ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเราปลูกโดยใช้ไหล นะครับกิ่งตอนที่เป็นกิ่งไหลนะครับ แล้วปลูกวงบ่อมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ปลูกสองสองสามต้นนะ เขาก็จะเลื้อยลงไปแบบนี้เลยครับเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ เลื้อยหาที่เกาะขึ้นถ้ามีต้นไม้เขาก็จะขึ้นไปกับต้นไม้นะครับถ้าไม่มีเขาก็จะเลื้อยไปตามดินไปแบบนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องคอย มัดเขาขึ้นเสาขึ้นค้างนะครับถ้าไม่มัดเขาก็ เลื้อยไปกับดินอย่างนี้นะครับและเลื้อยแบบนี้ก็คือจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ เนี่ย นี่คือตัวอย่างของการปลูกโดยใช้กิ่งตอนที่เป็นกิ่งไหลนะครับไหลก็คือเนี่ยมันก็ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ย แต่พวกนี้ เราขุดไปปลูกต่อได้เลยนะครับที่มันเลื้อยลงดินเนี่ย เอา มาเห่ามาหอนอะไรกันเวลานี้ ปลูก ในบ่อแบบนี้นะครับ บริหารจัดการดีๆเนี่ย มีกินตลอดปีนะครับมีกินตลอดปีออกลูกตลอดนะครับ จากที่สังเกตมานะครับ ช่วงฤดูที่เป็น ติดดอกตอนออกผล นะครับเขาก็จะดกหน่อยแต่ถ้า ไม่ใช่ฤดู ที่เขาติดดอกออกผลทั่วไปก็ ก็จะมีหลอมแหลมนะครับแต่ว่ามีพอให้ได้เก็บ ไปประกอบอาหารบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำ ประเภทพวกผัดเผ็ดอะไรเลยครับ แล้วก็ ตั้งแต่แม่เสียไปก็ไม่มีใครมาเก็บไปขายเมื่อก่อนก็ แกจะเก็บไปส่งให้ร้านค้าแถวบ้านนะครับ ร้านค้าแถวบ้านเขาก็มาสั่งแกพอมันได้เยอะแล้วเขาไปแบ่งขายได้เยอะได้กำไรเยอะนะครับ พอเราเก็บแบบขายแบบ ชาวสวนนะครับ เขาก็สั่งนะครับสั่งผมแต่ว่าผมไม่มีเวลาเก็บให้นะครับ ก็แนะนำนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการจะปลูกนี่จะให้ดูโคนนะครับ เนี่ยเนี่ยเขาแตกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แตกออกมาอย่างนี้เลย แตกกิ่งเยอะมากนะครับ เขาก็จะแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆต้นไหนที่แก่แล้วเขาจะเป็น ต้น ใหญ่ลำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นกิ่งแม่ขึ้นมาเสริมกันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับ จากต้นเดียวนะครับ ก็เต็มบ่อจนล้นบ่อนะครับ กินจน ปลูกกินเนี่ย กินไม่ทัน กินยังไงก็ไม่ทันครับ ข้อดีของการปลูก พริกไทยวงบ่อก็จะเป็นแบบนี้ ปลูกในค้างก็ได้นะครับ ถ้าหากิ่งแขนง ถ้าเราซื้อพันธุ์ที่เป็นกิ่งแขนงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่คนทำพันธุ์เขาจะนิยมตอนกิ่งไหล เพราะว่าตอนกิ่งไหลมันจะ อ่า ออกกิ่งได้ง่ายกว่า ออกรากได้ง่ายกว่า ติดง่ายกว่านะครับ ติดง่ายกว่าการตอนด้วยกิ่งแขนงนะครับ ถ้าปักชำก็ ต้องใช้วิธีควบแน่น แล้วก็ใช้เวลานานนะครับ เขาเลยไม่ค่อยนิยมตอนกันนะครับ และอีกอย่างเอาไปปลูกไปปลูกแล้วมันไม่ค่อยขึ้น นะครับ ไม่ค่อยมีไหลขึ้นค้างนะครับ เขาก็นิยมเป็นตอนกิ่งไหลมากกว่า นะครับ แต่ถ้าใครจะปลูก ไว้กินนะครับ ก็ ถ้าหาซื้อพวกตอนอ่ากิ่งแขนง กิ่งตอนกิ่งแขนงไม่ได้ก็ ใช้เป็นเสาก็ได้ครับ ปลูกเสาขึ้นค้าง ต้นเดียวนะ เหมือนแถวแถวบ้านนอกเมื่อก่อนก็ คนโบราณโบราณรุ่นปู่ย่าตายายเรา ท่านก็ปลูกพลูไว้กินใบเลยครับ ก็ทำแบบนั้นก็ได้นะครับ แค่ต้นเดียวกอเดียวก็เหลือเฟือครับ เหลือกินเหลือ เผลอๆเนี่ย ดกแบบเนี้ย ได้แบ่งขายด้วยนะครับ ทีละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ คน บ้านใครไม่มีก็มาแบ่งขอซื้ออะไรเงี้ย แบ่งปันญาติพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ